นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe
นะครับเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตุลาการของศาลแห่งหนึ่งไปงานเสวนาเกี่ยวกับเรื่องการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนดันเรื่องเยอะแยะที่ต้องพูดมีไม่พูดดันไปพูดถึงเรื่องการยุบพรรคก้าวไกล บอกว่าพรรคก้าวไกลต้องขอบคุณผม นะนะวันแรกนะร้องไห้วันต่อมาหัวเราะ นะแล้วก็บอกว่ายักไหล่ไปด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นไงฮะแล้วก็ นะเอ่อตอนยังไม่ยุบพรรคไม่มีเงินเลยครับ พอยุบพรรคปุ๊บเป็นไงสองวันได้เงินยี่สิบล้านสามสิบล้านนะมีเงินมีทองขึ้นมาเนี่ยต้องขอบคุณนะนะบอกว่าเดือดร้อนเดือดร้อนอะไรล่ะครับตั้งพรรครอไปแล้วแล้วก็ไปเสี่ยงแล้วก็เปิดรับบริจาคนะครับนะแล้วก็พูดไปหัวเราะไปผมก็อยากจะกราบเรียนนะครับท่านตุลาการนะครับด้วยความเคารพนะครับว่าท่านเป็นตุลาการ นะการแสดงความคิดเห็นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคดีที่ท่านตัดสินเนี่ยโดยทั่วไปเมื่อท่านตัดสินแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้พิพากษาตุลาการอย่างเพื่อนผมก็อยู่ศาลฎีกาเนี่ยก็คุยกันเมื่อวานเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเมื่อตัดสินแล้วเขาจะไม่มาพูดถึงคดีที่เขาตัดสิน นะ เขาจะไม่พูดคดีที่เขาตัดสินนะครับคือคือถ้าถ้าตัดสินไปแล้วก็คือจบเลยจะไม่พูดถึงคดีที่ตัดสินอันนี้คือคือสิ่งที่ผมจะกราบเรียนให้ไม่มีใครแล้วครับตัดสินคดีแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ไอ้นี่สมควรติดคุกแล้วไอ้นี่สมควรแพ้ไอ้นี่สมน้ำหน้าไปแล้วอืมนะนะยุบพรรคไปแล้วก็สมควรแล้วนะไอ้นี่กับยุบยุบพรรคแล้วรวย นะครับนะยุบพรรคแล้วรวยนะไม่เดือดร้อนหรอกยุบยุบไปเถอะไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นครับการกระทำแบบนั้นมันอาจจะทำให้คู่ความเขามองว่าท่านไม่เป็นกลาง ในขณะตัดสินหรือมีอคติในขณะที่ท่านเป็นตุลาการก่อนที่ตัดสินเนี่ยท่านอาจจะไม่ชอบพรรคก้าวไกลหรือเปล่ามันมันทำให้ถูกติฉินนินทาได้ นะนะจริยธรรมเนี่ยของตุลาการเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลยุติธรรมศาลปกครองอ่าศาลทหาร อ่าแล้วก็ศาลอะไรเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญผมว่ามันคล้ายๆกันนะเรื่องการดำรงตน การพูดการจาการแสดงความคิดเห็นต้องระมัดระวังนะอย่างศาลยุติธรรมเนี่ยเขายังมีหนังสือเวียนนะครับว่าตุลาการต้องระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นจะได้รับเชิญไปบรรยายที่ไหนอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะและก่อนจะไปบรรยายก็ต้องขออนุญาต ต้องไปบรรยายแบบสถานที่ราชการอะไรอย่างนี้ได้แต่จะไปบรรยายให้เอกชนเนี่ยไม่ได้ ยกเว้นสอนหนังสือตามมหาลัยอย่างเพื่อนผมเนี่ยเป็นผู้ศึกษาสาธิการเนี่ยเขายังบอกเลยว่าเรื่องการครองตนนี่สำคัญการพูดการจาเนี่ยคดีตัดสินไปแล้วจบ ผมทำคดีเนี่ย คดีนักการเมืองศาลฎีกาตัดสินเนี่ยบางทีเนี่ยองค์คณะบางคนเรารู้จักเรายังไม่กล้าไปถามเลยเฮ้ยเพื่อนเอ๊ะทำไมตัดสินให้ลูกความเราติดคุกวะเอ๊ะทำไมตัดสินให้ลูกความเรายกฟ้องไม่กล้านะครับเจอหน้ายังไม่กล้าคุยเรื่องเรื่องคดีที่เขาตัดสินไปแล้วเลยครับ นะครับเนี่ยผมมีเพื่อนอยู่ศาลฎีกาเนี่ยเหตุที่มีก็เพราะอะไรเรียนหนังสือรุ่นเดียวกันมาอายุหกสิบกว่าแล้วเพื่อนก็อยู่ศาลฎีกายังไม่เคยคุยนะเฮ้ยเรื่องนี้เอ่อนายทำไมตัดสินแบบนั้นไม่มีครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องที่ตัดสินไปแล้วเพราะฉะนั้น ที่มีข่าวตุลาการท่านหนึ่งเนี่ยไปพูดเยาะเย้ยเหยียดหยามเสียดสีพรรคก้าวไกลเนี่ยด้วยความเคารพผมมองว่าแม่งไม่ถูกต้อง นะถ้าเป็นศาลยุติธรรมเนี่ยต้องโดนตั้งคณะกรรมการ สอบสวนเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมดีไม่ดีก็อาจจะโดนตักเตือน ลดขั้นเงินเดือนหรืออาจจะโดนให้ออกได้นะครับเพราะว่ามันกระทบต่อภาพลักษณ์ นะครับของตุลาการนะครับว่านะต้องมีใจเป็นกลางปราศจากปราศจากอคติ นะถ้าเกิดคุณมีความคิดอย่างนี้แสดงว่าก่อนตัดสินเนี่ยแสดงว่าคุณก็ไม่ชอบก้าวไกลหรือเปล่ามันอาจจะถูกมองไปแบบนั้นได้นะฝากไว้นะครับว่าถ้าเราจะเป็นตุลาการเนี่ยใจต้องนิ่งเป็นกลางปราศจากอคติแต่ถ้าเราเป็นคนวอกแวกออกมาเป็นแบบผมครับมาเป็นนักวิจารณ์เป็น commentator เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นทนายความก็ได้เป็นอะไรก็ได้หรือลงสมัครสสเลยครับ นะเราไม่ควรจะเป็นตุลาการ นะอย่างที่คุณวิโรจน์บอกเนี่ยอายุก็เยอะแล้ว นะฟังคำแนะนำจากคุณวิโรจน์นะแล้วก็เอาไปปรับปรุงตัวนะการพูดการจาต้องระมัดระวังหน่อยจะไปเยาะเย้ยจะไปถากถางไปเสียดสีเขาไม่มีใครเขาอยากโดนยุบพรรคหรอกแบบคุณโรมพูดอ่ะพรรคการเมืองเขากว่าจะตั้งกว่าจะอะไรมาไม่มีใครเขาอยากโดนยุบเพราะมันมีคนที่เขาได้รับความเสียหายถึงขนาดต้องร้องไห้อย่างพิธาเงี้ย นะเขาต้องร้องไห้เพราะอะไรชัยธวัฒน์เนี่ยเพราะอะไรเขาตั้งใจมาเล่นการเมืองแล้วโดนยุบพรรคเขาโดนตัดสินทางการเมืองเป็นเวลาสิบปีเขาเสียใจคุณไปตัดสินยุบพรรคเขาตัดสินทางการเมืองเสร็จ นะแล้วคุณก็ไปเอ่อเอ่อไปไปไปแสดงความคิดเห็นในงานถึงแม้จะไม่ใช่ในฐานะ อ่าเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ตามแต่คุณไปเป็นวิทยากรเขาเชิญไปเนี่ยคุณก็ต้องสำรวมหน่อยนะและไอ้คนข้างๆที่นั่งอยู่เนี่ยไปด้วยกันทั้งหลายคนเนี่ยไม่ห้ามไม่ปรามเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะเราก็ควรจะห้ามปรามนะท่านครับท่านครับมันไม่เหมาะสมนะครับท่านท่านน่าจะคุยเรื่องสิทธิเสรีภาพนะเพราะประเด็นที่เขามาเขาเชิญมาเนี่ยเรื่องสิทธิเสรีภาพแต่ดัน ไปคุยเรื่องการยุบพรรคก้าวไกลเพื่ออะไรอ่ะแสดงว่าในใจลึกๆท่านคิดว่าท่านไม่ชอบก้าวไกลท่านอยากจะอยากจะ ยุบเข้ามาตั้งนานแล้วอ่าใช่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อ่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนพี่เดก็เลยนำมาฝากนะครับนะ นะ อืมนะครับแล้วก็เนี่ยพี่น้องประชาชนเขาก็แสดงความคิดเห็นในทางลบอ่ะ ผมจะอยากจะรู้นะครับว่าทางศาลของท่านเนี่ยจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนไหม นะจะมีการลงโทษทางจริยธรรมไหมหรือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพท่านอยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้นได้ไหมงั้นต่อไปพอตัดสินคดีเสร็จก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยครับ ตัดสินยุบพรรคก้าวไกลต่อไปก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวให้สัมภาษณ์เลยทำไมผมตัดสินอย่างนั้นนี้เอาอย่างนั้นเลยไหม นะไม่มีใครเขาทำในโลกนี้ครับตัดสินเสร็จก็เดินจากไปมันจบแล้วหมดหน้าที่ท่าน ท่านไม่มีหน้าที่จะมาแถลงข่าววิพากษ์วิจารณ์แม้กระทั่ง นะคณะกรรมการปปชเนี่ยปปชจังหวัดเนี่ย นะศาลคดีทุจริตนะครับผมเคยฟ้องปปชจังหวัดนะเขายังบอกเลยครับคุณไม่มีหน้าที่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะ เนี่ยปปชจังหวัดสมมติว่าคุณกรรมการปปชเขาชี้มูลเสร็จแล้วปปชจังหวัดเนี่ยศาลทุจริตนะตัดสินมาแล้วนะครับผมทำคดีนะครับเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย ศาลอาญาทุจริตภาคสี่ตัดสินนะครับว่าผอปปชเนี่ย นะครับปปชจังหวัดไม่มีหน้าที่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะเพราะในการตั้งโต๊ะแถลงข่าวคุณก็โดนฟ้องอะไรหมิ่นประมาทได้ซึ่งผมเองก็ฟ้องปปชจังหวัดหนึ่งไปแล้วทางภาคอีสานมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยบอกว่าลูกความผมเนี่ยนายกเทศมนตรีทำแบบนั้นแบบนี้ผิดกฎหมายไม่ได้นะโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะ มันไม่ใช่หน้าที่นะครับ ศาลอาญาทุจริตเนี่ยตัดสินนะครับว่าปปชจังหวัดก็มีหน้าที่ไต่สวนไปใครผิดใครถูกก็ว่าไปแล้วก็ส่งให้คณะกรรมการปปชชุดใหญ่เก้าคนไม่มีหน้าที่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับไอ้พวกหิวแสงทั้งหลายนะระวังอันนี้ก็ฝากด้วย นะเดี๋ยวจะหาว่าไปเตือนนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบ้านการเมืองนะครับพรุ่งนี้นะครับบ่ายสองนะครับบ่ายสองผมมีอ่านะครับพาลูกความนะครับ นะอ่านะครับพาลูกความซึ่งเป็นเอเจนซี่โฆษณาเนี่ย ไปฟ้องอาจารย์ฮวงจุ้ยชื่อดังที่ออกทีวีบ่อยๆและหลายช่องนะครับพรุ่งนี้ นะลูกความผมจะเปิดเผยเลยครับว่าเขาจะฟ้องใครครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการ นะไม่จ่าย นะค่าเช่าเวลาที่ออกรายการรายการตัวเองก็เรตติ้งดีอะไรก็ดีคนติดตามเยอะ นะแต่ปรากฏไม่จ่ายเงินค่าเช่าเวลาครับ สามล้านกว่าบาทครับ เป็นอาจารย์สอนวิชาฮวงจุ้ยชื่อดังออกทีวีหลายช่องเลยครับ นะพรุ่งนี้บ่ายสองที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับนะครับทางลูกความก็ได้นัดพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วนะครับจะได้เปิดเผยชื่อนามสกุลจริงนะครับเป็นอาจารย์สอนวิชาฮวงจุ้ยชื่อดังครับบ่ายสองพรุ่งนี้ที่ศาลจังหวัดธัญบุรี นะครับนะก็ลูกความผมก็เป็นบริษัทเอเจนซี่โฆษณานะไปเช่าเวลารายการสถานีโทรทัศน์ดังสองช่อง พรุ่งนี้เปิดเผยหมดเลยเขาจะเปิดเผยที่ศาลแล้วเขายื่นฟ้องแล้วเปิดเผยนะครับให้เขาไปเช่าเวลาเสียเงินไปเดือนนึง นะเกือบล้านนะครับค่าเช่าเวลาสถานีโทรทัศน์ แต่พอถึงเวลาแล้วเป็นไงไม่จ่ายเงินเขา เขาก็เดือดร้อนครับพอเขาเดือดร้อนโดนสถานีโทรทัศน์เตรียมฟ้องต่อครับเป็นอ่าเป็นรายการดังเลยครับ รายการดังทางสถานีโทรทัศน์ นะเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ย เขาต้องเสียเงินเดือนเกือบล้านนะจ่ายค่าเช่าเวลาให้คุณมาจัดรายการแล้วคุณก็ได้ประโยชน์แล้วเป็นรายการดังแล้วก็คนดังด้วย แล้วคุณไม่จ่าย เขาก็เดือดร้อนครับประมาณสามล้านกว่าพรุ่งนี้เขายื่นฟ้องที่ศาลจังหวัดธัญบุรี นะครับผมก็จะเดินทางไปด้วยลูกความไปด้วยลูกความจะเป็นคนแถลงข่าวเลยนะครับว่าคนที่เขาฟ้องคือใครนะพอเอ่ยชื่อปุ๊บก็ร้องอ๋ออ๋อ อาจารย์ฮวงจุ้ยจุกรู จุกรูนะครับ เขาเดือดร้อนครับแล้วเขาก็ไม่ได้เงิน นะเขาก็ลำบากเขาก็ต้องโดนเจ้าหนี้ฟ้องเสร็จแล้วสถานีโทรทัศน์ก็ไม่มีเงินจ่ายสถานีโทรทัศน์ช่องดังก็จะดำเนินคดีกับเขาครับ โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากพรุ่งนี้ก็บ่ายสองนะครับเจอกันที่ศาลจังหวัดธัญบุรี นะครับก็เป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะแล้วคนที่จะเป็นโจทก์ฟ้องเนี่ยเขาชื่อคุณซินดี้นะครับนะก็เป็นคนดังในแวดวงสื่อมวลชนเลยในวงการโทรทัศน์ต้องรู้จัก น้องซินดี้นะนะครับนะพรุ่งนี้เขาก็เตรียมฟ้องนะแล้วเปิดเผยชื่อจริงนามสกุลจริงของเจ้าของรายการแล้วก็รายการดังจะได้รู้ไปเลยให้เขาไปเช่าเวลาสถานีเดือนละเกือบล้าน แล้วถึงก็ไปจ่ายเขารวมทั้งหมดสามล้านกว่าเขาเดือดร้อนอ่ะแล้วสถานีโทรทัศน์ช่องดังก็เตรียมฟ้องเขาด้วยเขาจะพูดเลยว่าช่องไหนนะครับ นะครับพรุ่งนี้นะครับบ่ายสองที่ศาลจังหวัดธัญบุรีอันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับนะครับนะ นะ เออนะครับมีเรื่องอะไรการบ้านการเมืองนะครับตอนนี้ก็ นะครับยังตั้งคณะรัฐมนตรีไม่ได้ เพราะว่าอะไรพลังประชารัฐก็แย่งกันเป็นรัฐมนตรีสายธรรมนัสกับสายลุง ขี้โมโหนะครับลุงขี้โมโหชอบตบกระบาลนักข่าวกับสาย ผู้กองแป้งนะครับก็ขัดกันไปแย่งผลประโยชน์กันไม่จบไม่สิ้น ก็ไม่รู้จะว่ายังไงประชาธิปัตย์ก็เสียบเข้าไปตอนนี้แม่งก็ยุ่งไปหมดการเมืองนะครับเดี๋ยวก็ดูนะครับว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นี้จะสามารถตั้ง คณะรัฐมนตรีได้หรือเปล่าจะแถลงนโยบายเมื่อไหร่ประชาชนก็ลำบากครับน้ำก็ท่วมเชียงลงเชียงรายฝากนายกอุ๊งอิ๊งครับเดินทางไปดูบ้าง ไปดูบ้างครับนายกอุ๊งอิ๊งไปดูนะครับประชาชนจะตายกันหมดแล้วครับน้ำท่วมน้ำอะไรต่างๆเมื่อเช้าดูรถตู้นักเรียนเอ่อตกลงตกน้ำไปดูครับ นะครับไปดูบ้างครับนายกครับไปลองไปดูสิเนี่ยตอนนี้ไปไปดูนะครับน้ำท่วมน้ำท่วมที่เชียงรายไปดูหน่อย นะครับนะฝากฝากไปดูด้วยนะครับเนี่ยนายกเนี่ยตอนนี้เป็นนายกแล้วไปดูด้วยนะครับ นะแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ที่หาเสียงไว้นะครับ อ่าอุ๊งอิ๊งนะคุณเป็นนายกแล้วนะอย่าลืมนะใส่ชุดไทยบ้างอย่าใส่เฉพาะแบรนด์เนมหลุยส์วิกตองอะไรต่างๆเนี่ย นะนาฬิกาก็ไม่ต้องถึงเรือนละร้อยล้านแล้วครับเรือนละห้าสิบล้านก็พอแล้ว